สำหรับคืนนี้ งานสวดพระอภิธรรมศพ แม่ถนอม คำคง ซึ่งตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่ที่วัดผาลาดตำบลน้ำแวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา เป็นคืนแรกและเป็นคืนสุดท้าย และพรุ่งนี้จะได้นำ ร่างอารวิญญาณของแม่ ถนอม คำคงไป ฌาปนกิจศพ ยังฌาปนสถาน วัด ผาลาดของเรา และ นี่คือบ้าน เดือนน้อย ทางภาคเหนือเขานิยมทำกันเป็นประจำ สำหรับคืนนี้เป็นคืนแรกและเป็นคืนสุดท้าย งานบำเพ็ญกุศลศพแม่ถนอม คำคงอายุ 71 ปี วันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2564 ที่วัดผาลาด ตำบลน้ำแวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา